แจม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 
คุกของแท้
โคกนี่ก็ไปหาหลอกเก็บมันนะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้พวกเฮาก็พากันเดินทางเข้าป่าทุกคนนะ มาเลยก็ในระหว่างทางมานี่เจองูทุกคน พิงแดดอยู่ แต่ยังบ่ทันอันนั้นได้ ยังบ่ทันตายนะ พากันออมมา ปุ๊มันอยู่อันเส้นนะ พอดีขามมาฝั่งนี้เลย ก็ถือว่ามานเลย มานแล้วมานแล้ว ได้แล้วตัวหนึ่ง ฮะบัดนี้ก็สิได้พากันเดินทางต่อทุกคนมื้อนี้3คนเฮาไปลุย
ไป ไปมาเนี่ย
เอาในการเดินทางมาก็ใกล้สิฮอดแล้วทุกคน ยังอีกบ่ไกลปานใดนะ ในพันใหญ่เฮานำทางได้ มื้อนี้จักเพิ่นสิพาไปอยู่ไสนะ อ่ะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่พักแล้วทุกคน ทีมงานเฮาก็ กำลังมา นะ เป็นได้มาส่วนนี้ครั้งแรก ไกลขนาด
ไกลเด้
ไกลบ่
ไกลกว่าตัวเขาไปโซนในตอนหลังนะ รถล่ม3เทื่อแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมากะเบิ่งว่าสิคือทางนั้นหรือบ่ทุกคนนะ จุดที่เฮามาพักนี่กะ นี่มาพักจุดนี้นะมีบอลผูกเป้ผูกหยังสบายเลย พักก็อยู่เทิงนี่เลยได้
คอมิกเนาะ
<laughs> พักกันมี แต่ว่า แกในจังหน่อย
หอนดีจักเป็นหยัง
บ่ค่อยหนาววันนั้นนะ
โอ้ได้เสียงเขา ได้เสียง
นี่ครับ มากะตั้งที่พักที่เช่าไว้ก่อนทุกคน
ขี่รถมาเลยลืมเอามากระบกมาคือกับ
โอ้ เอา แนวได้ ตั้งที่พัก นี่
เหมาะเจาะอะไร
บอลทีมงานเนาะ
พอดีสุดเลยว่าคักขนาด
โอเค
โหคักนี่
ไหนนอนยัง นอนเต็นบ่
กลางเต็นท์ได้
เออเป็นเอาเต็นมาได้
อันนี้ตะพาย
เขาย่านหนาว
ถ้ามันอุ่นนอนแมลง
โอ้จามแจม เนาะ นี่ก็พวกเฮา พากันหาปลาของได้นี่ก็ได้ปลาน้อยทุกคน
ไปไกล ทำรุ่นนี้มาขายเนี่ย ก็โหลดกล้องมาบ่โหลดกล้องมันเองนี่บ่
กองอยู่หั่นล่ะ เลื่อนหา
เดี๋ยวได้กินปลาหน่อยนี่
เขียนกล้องเลยนะ กล้องบ่แม่นที่กล้องมากับมันเอง
ก้อย
คันชม
ขันสมเนาะโอ้ ขากเลยได้ เดี๋ยวยังมุ่ง เริ่มหิวเข่าเลยทุกคน ยังมุ่งนะ
โอ้ กินข้าวซ้ำแล้วได้
ซำนี้
โอ้
ตะเวนซำนี้เข้ากินข้าวแซ่บ
ปอ ด
ผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหม
เฮามานะ อัน ตัวใดก็ เฮามานะ10 โมง 11 โมงเนาะเดินทางออกจากบ้าน
สอเก็ตบ่เนี่ย เออ หมูขังเนาะ ไก่ดอกตัวหน่อยสอหน่อย
โอ้ คึมๆเลยลมก็เริ่มมาแล้วบัดนี้
ลมแห้ง
นี่ กินก้อยปลามันนี่ กระปูหินได้เนาะก็ห้อง
แม่น ใส่น้ำกันได้ได้ฮะ
โอ้
เข้ากันนะ เฮายำนี่แบบว่ามันกรอบเลยกรึบกรึบกรึบ
ว่าละ
ครับ
เอาแจมได้ลองเบิ่งอีละมื้อนี้
ลองเบิ่ง เบาไก่บ่เคยกินนี่มีแต่ให้ลองกันเลยนะอิหยังก็
มีแต่ลอง มาป่าในสิ่งที่เราบ่เคยกินก็ได้กินได้
แม่น
ต้องได้ลองเมื่อแต่ละอย่างนะ
แซ่บแล้วเล่น
อะไรห้ามผสม
มาชมบ่เห็น
บ่มีเนาะช่วงนี้เนาะ
แล้วมาชม หิวข้าวเลยอย่าไปต่อละไก่ผัดเยอะข้าว <laughs> มาคันมาจำแจ่วเลย
แมน
กินเมนู
มีแต่
จนเมื่อยเลาะฮอดบ่เห็นเลาะกับเพิ่นฮะ
จำแจ่วเลย
เอาโอเค นี่ก็เดี๋ยวเฮาอัน ตำแจ่วก่อนทุกคน ตำแจ่วกินกับอันปลานี่แหละเพราะว่า หามันสมกับบ่มีแล้ว นี่เดี๋ยวเฮา จีพริกจามก่อน จามพริกจีก่อน <laughs> กำหนากำลังเลยว่า หิวเข่าละ เดี๋ยวได้
ฮะ
ไว้เพิ่งพอได้ไกลเลย
โอ้มานเด้
มันเลยเนาะไปยิงเอาใช่เนี่ยฮะ
เออ มาแล้วได้ไก่นะ แบบสำเร็จรูปแล้วเด้
ยิงระวั งทางมา
แม่น ยิงไปนี่เลยมีไม้พร้อมก็ให้เนี่ยนี่
แน่นอน โอ้ ยิงเป็นปิ่งเป็นปิ่งโดด ปะแน่นอนได้
หากินง่ายโพดอันนี้
โอ้มามื้อแรกเด้เฮาต้องห้องท้องไว้ก่อน
แม่นแม่น
แล้วก็เฮายังมีปลาอีกเด้
แม่น
นะ
บางเทื่อคันเฮาบ่ห้องท้องนี่มันเว้าบ่ได้บางเทื่อประสบไปบ่ได้เลยก็มีเด้อันนี้
เออแม่นเด้
อันนี้ก็ว่า
ช่วยสิแต่ได้
เฮาไปซะก่อนเฮาอันมาเนี่ยมีอาหารห้องท้องใครแน่กว่ามัน
ห้องหลายอย่างเด้นี่ทั้งงูพร้อม
เออแม่นแล้วเนาะมื้อเช้านี่เฮาก็ลืมแล้วบัดนี้
เออ นะเฮามีอะไรของกินกะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮาปะไว้ก่อนเฮากินพวกปลาแล้วก็
แม่น
ปิ้ง
ปิ้งโตซื้อมื้อเช้านี่
เออโอเค พริกกะเฮาจีเอาก่อน พริกกะระบบเผาโลด นี่ก็เดี๋ยวเฮามาตำพริก อันนี้สากเท่าไดบ่แม่นหยังเด้อนี่ฮะ พริกกะเฮาจีเรียบร้อยแล้วแหละจีกะไหม้เด้อทุกคน มันจึงหอมมันจึงแซ่บ ผักนี่เฮาก็จีละ
อ๋อได้
ไป มองไปกินข้าวกะกินธรรมดามันก็บ่แซ่บ เฮาต้องไปกินแบบนี้โอ้ กินท่ามกลางธรรมชาตินี่แหละ มีปิ้งไก่พร้อมนะแจ่วเฮา อันนี้ปลา หิวข้าวเลย
โอ้หิวเลย <laughs>
<laughs> บ่ได้พัน ผักอิหยังอันนี้ฮะ ลองมึงดู
จักพักพักละโมงพักเลยขอ
เออ
พักแม่จังแม่นนี่แม่น
ละมุง แม่นล่ะ
ฮะว่าดอกบ่มั่นใจ <laughs> บ่มั่นใจก็เอามากิน
จะเนี่ยเนาะผู้เอาเนาะ
ไหนใช้ลองเบิ่งดู ต้องให้ลองก่อนได้ บ่ได้ได้อันได้ปลาเมียนี่เมียเอาผัวใหม่เลย
<laughs>
โอ้บ่ได้บ่ได้
เบิ่ง
ในบ้านเฮานี่ก็
กินลองมาก่อน
ห่อปลาเนาะ นี่โอ้ใส่กระปูน้ำอีก
อืม
นะ แจ่วเฮา
ขอบคุณครับ อือหือ
โอ้ ว้าบเลย
เต็มคำเลย
มากินข้าวน้ำกันทุกคน นี่ก็หิวข้าวเลยบ่ายเลยนะเดี๋ยวนี้วัน3 โมงแล้วบ่
โอ้ยเข้าสี่แล้วได้
ปาดดู
บัตรสี่แล้วตอนนี้ เข้าเชีย
ลองเบิ่งปลาก่อน ปลาห่อกับผักเจ้าผักยังดอก ในพันปลากิน เป็นยังกระโทษในพันนี่แหละ อืม
เป็นอะไร
อืม
เข้ากันจะบ่
อืม
มาลองเบิ่งได้ใส่
อืม
ใบละโมงห้องว่านะ
อืมแซ่บอยู่นะ
เพราะว่ามันส้มเด้
อืม
มันเข้ากันเลยเพราะว่าหมูแดงของบ่มีหั้นนะ
อืม
อ๋อเห็ดไว้ในพันเห็ด เอา โอ้
เห็นไหม
เข้าอ่ะ
อืม
มันส้ม ส้มๆผาดๆดับข้าวเลย
อืม โอ้ผักน้ำนำบ่นะอืม
ผักน้ำน้ำผักน้ำ เอิ้นมันคือเดียว
อืม บางคนก็เอิ้นนั้นผักน้ำ อืม โอ้ แจ่มขนาดแจ่วกับเผ็ดขนาด เอาตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยทุกคนอิ่มนะ เดี๋ยว ช่วง ค่ำๆจะหน่อยแล้วก็สิได้พากันไปหาเลาะนะจักสิได้หยัง ของอยู่ของกินเฮาก็มื้อแลงก็สิได้หาการป้าอีก มาโซนนี่ก็รู้สึกว่า ป้าก็หลายอยู่ได้เพราะเฮาเลาะๆเบิ่งกันนะ สำหรับกลางเว้นยังส่ำนี่ปกติกลางคืนนี่ มันแฮ่งสิออกหลายกว่านี้นะ
ขนาดหันเฮาไปอันโซนตัวก่อนนั้นแต่ว่ากลางเว้นบ่เห็นเลยป่าเนาะพอเนื่องกลางคืนก็พอเห็นอยู่พอได้อยู่
อืม เดี๋ยวคือบ่มีเลยแต่ว่าบัดพออันตกตอนกลางคืนก็ หลายอยู่ได้พอสมควรอยู่
พัดอันนี้
แต่แนวนี้เป็นตาเลาะการอยู่
แม่นพัดมาก็เฮ็ดให้เห็นรถอยู่มันเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นแผ่นอยู่ประมาณ
เออ บางทีตอนเข้ามา ก็เห็นเป็นแผนอยู่นะปลา ลายขนาด คิดว่ามามื้อนี้น่าสิถึกบอลอยู่ได้น่าสิถึกบอลถึกที่อยู่ทุกคนนะ บัดนี้ก็พากัน แยกย้ายไปหาของอยู่ของกินทุกคนหรือว่าไปหาเลาะปลาเลาะดงนะ แล้วแต่ผู้มักเลยมากอะ ไผอยาก ไผมักไปทางใดก็ ไป นั่นแหละคือสวนเฮาก็เดี๋ยวสิไปหาเลาะ โซนพี่กับอัน บ่จุกนะ สวนในพันใหญ่เฮานี่ไปใส่กระแตบบ่
ใส่แกล็บ
เออนี่ใส่กระแตบหนู ได้แล้วมันก็บก
ย่างไปหาเบิ่งก่อน
ไปหาเลาะเบิ่งกันเนาะ อะไรต้มน้ำ
เออต้มน้ำกินนะ เพราะว่าการเฮา คือว่าแล้วเนาะกินน้ำนี่กันมันนึ่งมามันก็เสี่ยงเด้เจ็บท้อง
เออแม่นละ
คันเฮาต้มสุกแล้วบ่ย้าน
เออต้มดีกว่า
ต้มดีกว่า โอ้
<laughs> ไหน
โอ้
รับมวนขนาด
โอ้
บรรยากาศได้เนาะ
โอ้
ลมเย็นว่อยๆนอนก็นอนไก่แคมน้ำบ่เด้อ
จะตื่นเลย
<laughs>
จะตื่น
อ่ะโอเคทุกคน นี่ก็ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิมาหาอัน เฮ็ดกินถาทีมงานเนาะแหละถ้านายพรานก็จะไปหาเลาะใส่ ส่วนเฮาใน เฮ็ดกิน ปลาไว้แล้วก็สิได้ไปหาปูหาปลานะบ่ฮู้ว่านายพรานเฮาสิกลับมาจักโมงนะทุกคน คือบังไดนี่ก็ไปหาเลาะก็ ส่วนนี่ก็ นกบ่ค่อยหลายปานใดนะรู้สึกเงียบๆทุกคนหรือว่าอาจจะเป็นเพราะลมหรือว่าอากาศ หนาวนะ แล้วมันบ่ค่อยออกกับบ่จักนะ ทีมงานเขาก็ รับมวนเลย
โอ้ยทักมาจะได้บ่ฮู้เมื่อเลย ตื่นมาเอ้าเฮ็ดเลย
มานี่เห็นปลานี่หลายเด้อ อันนี้ก็ ไปเก็บเอาขกเข้ามาทุกคนเพราะว่า ขกเฮาน่ะลืม แล้วไปหาเก็บเอาขกเขาพอได้ตำแจ่วตำหยังจะขกไปแหละนี่ตำจนแตกโพดว่า คือสิแม่นกินตั้งแต่แจ่วเนาะ คือสิแม่น
แม่น
เที่ยวตำตั้งแต่แจ่วเลยแตกซะ จากทีมงานใดนี่ โอ้โห มันก็มุนติ้ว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 มาได้
หมูนี่ฮะ
นี่ก็เขาเผาเรียบร้อยแล้วก็ มาล้างมาเซาะอันนี้มันออกนะทุกคนมาหุกเก็ดมันออกแล้วก็ เดี๋ยวจะหน่อย อันนั้นเขาจังสีต้มนะ ต้มก็น่าจะได้ต้มทั้งโต๊ะนะ เพราะว่า ทีมงานเอาผ่าไปอีกแหละผ่าก็ดื้อมาดวงเดียวทุกคน เนื่องจากว่าเขาขี่รถจักรนะเอากับ ถือมาดวงเดียวพอแบบบ่อยากอัน ให้มันหนักได้ทุกคน มีดเฮาก็มีดจากธรรมชาติได้ทุกคนนี่รู้ได้
คักอะไรเนาะ
แต่ว่าได้พ้นอยู่ได้
คมเด้
พอได้แก่อยู่ได้เลย
โอ้แน่นอนอันนี้เนาะ
โอ้โห ได้พ้นเลย
อืม
โอ้โห ไฟก็กำลังดีเลย หมอของเฮาก็ขั้นความแล้วก็แล้วเสียดอก ลมก็เย็นว้อยว้อยเลยนะบานนี่มันเริ่มมืดเลย หน้าหนาวเนี่ยนี่ดีอย่างได้ทุกคน ดีที่ว่ายุงบ่ค่อยมีนั่นแหละ ถ้าปกติในช่วงหน้าร้อนหน้านี่ค่ะยุงสิหลายแต่ได้แถวนี้ โอ้บางได้นี่หมอความ นี่ อ๋อมีแต่ขี้ดิน เดี๋ยวไรห้องใหม่ละ
นี่ก็นี่ใหม่มันเด้
โอ้
ใหม่มันใหม่
เดี๋ยวล้างใหม่แล้วนี่ไม่ได้ขี้ดินมันสิแยะ เดี๋ยวล้างก่อน อันนี้ก็สุกแล้วทุกคนนำใช้จงหลวงเนี่ยเพราะว่าบางได้นี่เขาไปล้างเนี่ย อ่ะ และบัดนี้ก็สิได้ไปหาปูหาปลาเลยทุกคนนะ เดี๋ยวจังได้ก็แต่ว่าในระหว่างไปหานี่ก็ห้ามบ่ได้ถ่ายทุกคนนะครับชมนะ พอดีมันสิยากทุกคน ยากในระหว่าง ของเฮาหานะ แต่ก็สิได้ใส่เบ็ดปะไว้เลยเดี๋ยวจังได้ก็ ส่วนเบ็ดนี่ก็เฮาใส่ปะไว้แล้วก็ตอนเช้าพุ่นเลยทุกคนจังสิได้ยามนะ เดี๋ยวจังได้ก็ ถ้าเบิ่งบัดตอนเฮาไปหาเลาะ กันปูกันปลาแล้วก็กลับมาจังสิถ่ายทุกคนนะครับชมตอนนี้นายพรานเฮาก็ยังบ่ทันมาคือกันทุกคนนะ เดี๋ยวนายพรานมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ ถ่ายทุกคนนะครับชมอีกเทื่อหนึ่งทุกคนเอ้า ตอนนี้ก็พวกเฮาพากันกลับมาเลยทุกคนนะ ได้นายพรานเฮาไปอัน เลาะปลา
นี่แต่เสียงมัน
ได้ยินแต่เสียง
ซับปากนี่แต่เสียงมัน
แต่บ่ได้เนาะแม่เนาะ บ่เป็นหยังมื้อนี้ ของกินเฮานี่ บอกได้คำเดียวว่าเพีย มื้อนี้เอาหม้องไปไล่เอาเลยได้ทุกคน ปลาลาย แล้วก็ใส่เบ็ดพร้อม ทั้งเบ็ดทั้งหม้อง ใส่ไล่เอาเลย เปียกเลย
หนาวแล้ว
หนาวเลย
<laughs> ว่าตื้นว่ะพัดลงไปป้อไหลมองพี่
อากาศมันมีหนาวปะเลยกันอากาศมันหนาวคือแต่เก้า
หนาวหนาว
แห้งกระติกเนาะ
มันนี่มีหนาวปะเลย
บ่เด้โซนมีปลาหลายเด้ ยอมรับเลย
โอ้ปลาลายอัน โยเอามองกลางเลยก็ไหลตีนำมาโลดอันก็ยังเข่าเฉยเนาะ
ไหลบ่พอเนี่ยพอันป้าแก่เบ็ดอีกลงไปเอาอีกวางกลางเลย บ่ไหวอีหลี
อ่ะ ขนาดอ่ะถือว่ามื้อนี้ได้หลายเด้ ได้หลายเติบเด้อนี่แต่ว่าหนาวเลยทุกคนนะ เดี๋ยว มื้อนี้ก็สิได้พักผ่อนกันมื้ออื่นมื้ออื่นก็สิได้ยามเบ็ดต่ออีก
เออแม่น
เบ็ดเฮาก็ใส่ปลาไว้
ตอนเช้า
พวกปลาขอปลาหยังนี่เฮาอันนั้นไว้เด้อ ปลาขอปลากังปลากังก็หลายเด้อ
ทำยัง
ตอนนี้พากันหิวข้าวเลยจีปลากินคนละโตเลย ส่วนนายพรานกับปิ้งปลา
ปลาซึมปลา
ปลาเสื่อมปลา
กด
กดเนาะโอ้โหมีโตคักๆเลยนะ
ปลากด
นี่ ปิ้งนี่ก็
ถ้าเกิน แล้วถ้าเกิน
ยังบ่ทันตาเกลือเนาะ โอ้ปิ้งปลาเฮากันเนาะ แน่นอน
ปิ้งปลาปิ้งปลา ปลาธรรมชาติ
ปลาก็มีแต่ แนวแซ่บๆเลยได้ปิ้ง ทั้งปลา อย่างนี้ปลากด ปลาเสื่อม โอ้
ทางนี้กับปลาพี่แดม
ปลาติแต้ม
ปลากระบอก
ปลาซบแหลมๆนะปลาตีโท่งเนาะ
ปลาทับทง
แจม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 มานี่ ส่วนนี้ห้องทองก่อน รู้สึกว่าหิว อัน ในหม้อนะต้มมันนะเฮานะแล้วแหละมื้อนี้คือสิคายบ่ออกเบิ่งละ
ฮะ โอ้กินนะ
นั่นเด้อนะ เออ มักอยู่บ่
โอ้นั่นแหละนั่นแห้งเชฟล่ะ
ตัวนั้นละแจ่มเนาะ
<laughs> ตอนนั้นแห้งเชฟแล้วนะกำลังซ้อมโพสซ้อมบ่อยู่
เอาเลย โอ้โคกเฮานี่กันเนาะ
คุกของแท้
โคกนี่ก็ไปหาหลอกเก็บมันนะ
จากของไฟถิ่มเนาะ
สากน่ะมดงามดงาใหม่
อืม
โอ้เอา มีแต่แนวคักๆมื้อนี้
<laughs> สากกะโค้งงามคักขนาด
โอ้ นั่นแหละเป็นตาได้กินอยู่บ่เฮา
ได้อยู่ดอก
อืม
ไผก็ เป็นอันคักเด้เป็น
เป็นกอคักอยู่เนาะ
ถ่านคัก บ่โดนดอกแป๊บเดียว
โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว นี่ โอ้ สุก ที่เรียบร้อย โอ้ยังเหลืออีกปิงหนึ่งได้ทางนั้น
ยัง มันบ่สุกปานใดตัว้
โอ Amazing ขนาดเลย ขกเอา มาได้กินข้าวน้ำกันทุกคน
มามากินข้าวนำกันทุกคน
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้พักกันพักผ่อนแต่ว่าเมื่อนี้บางที่น่าสิมียกซองได้ไปหาปลาเนี่ย
มามา
เพราะว่าเห็นปลาค่อนข้างที่จะลายเนี่ย
เพราะว่าไปแล้วมันได้หั้นนะ
ไปแล้วมันได้ก็
แล้วยามก่อน
จะ ยาม ได้ก็ค่ายอยู่ได้ยันยามนะ บ่ปันได้เนี่ยโอ้
ได้อยู่ดอก
ได้ดอกเนาะ ถ้าเบิ่งน้ำกัน ในคลิปต่อไปไปเลยทุกคนนะ เอาเดี๋ยวจังได้กะ คลิปในวิดีโอนี้เฮาสิจบไว้เพียงส่ำนี้ทุกคนเดี๋ยวจังได้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย